เตรียมเฮ็ดแปลงผักเลย คนสะแดดใส่แดดเลย นี่ก็สิเอาคาบมากวด สิหว่านในผักนี่ หว่าน สิบ่หว่าน สิบ่หว่านถี่ดอก สิหว่านห่างๆ กะว่ามันจะเก็บกินไปพร้อมเลยจั่งซี้นะ สิหว่านถี่โพด เก็บกินไปนำ เคี่ยวอยู่แดดไว้ 2 มื้อ 3 มื้อนั่นล่ะ แต่ว่าคันเฮาตากแดดไว้โดนมันก็ดี แดดโดนมันก็ดี เฮาปลูกมันก็งาม ผัก แต่ว่ารอบนี้ก็ตากแดดโดนอยู่ดอก เที่ยบ่โดนปานนี้ เที่ยทีละ 2-3 มื้อ เที่ยได้ทีละ 2-3 มื้อ สามมื้อก็ปลูกนะ 3 มื้อแล้ว ต้อง 3 มื้อขึ้นไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้หลายมื้อแล้วล่ะ มาคนหลายอย่าง ซึ่งรอบบ่ายก็ไปนี่ ถางป่าอยู่โคกหนองแฮได้เลย นี่ก็ยังสิออกไปอีก หลากหลายนะคนก็ได้ นี่ก็ห้องพักนะ ไปถางป่า คนรอบสองแล้วล่ะ มันก็ไม่ต้องเกี่ยวแล้วสิ รอบสองคนเลยเด้ เรียกแปลงนั่นแหละ ต้องคนไว้รอบสอง กินใส่แดดนะ กินใส่แดดเลย กินใส่แดดหญ้าก็ตาย ปลูกผักเขาจะง่ายดี บ่หยัง ใครอยู่ข้างคนออก สะพานมือคนนะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ แดดดีอยู่ จริงๆ ก็สิได้ย่านนะคะ แต่อาทิตย์พุ้นแล้วมื้อนี้ คนไว้หลายมื้อเลยเด้ ผักนี่เขามักอากาศหนาว อากาศหนาว ก็สิงามดี เขี่ยลงมาให้มันอยู่ทางใต้นี่แหละ ถ้ามันอย่างน้อยเพราะมันเป็นโพนเขา มีโคน ทางใต้เขาก็เขี่ยลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เขาเขี่ยลง ต้องเอาดินทางอื่นมาใส่นำดิ เพราะตอนนี้เขามีแต่ดินทราย ต้องเอาดินทางอื่นมาใส่นำ มันค่อยงาม ทางอื่นก็หมายถึงว่าดินซื้อเอานั่นล่ะ ดินซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ ซื้อมันเป็นดินไฮ่นา ดินทางทุ่งนามันงาม เอามาปก อันนี้ก็จะมาปกคือกัน มื้อนี้ก็ได้ แปลงนี่เขาให้ลงโซ่เลยล่ะ เดี๋ยวแปลงนี้ไป นี้ไปบ้านปะได แปลงนี้ไปเขาจะเอาจกมาขวดอีก ขวดอีกมันแตกๆ แล้วจกมาขวดอีกคือกันดอก แปลงนี้แล้วแล้วแปลง เอาจกมาทุบดินให้มันแตก นะ เดี๋ยวบอกจกมาทุบดินมันแตกกัน ไป หว่านในผักนั่นก่อน หว่านในผักชีหอม เอาผักกาดก่อน ผักกาดกับคะน้า เก็บคนสองรอบเลยดิ นี่ตัดหัวเขา มากินแล้วมาใส่กัน มันแดดดีๆ มันก็แตกดี มันเตรียมดินแดนกัน ใช่หลาย ย่างมาหาแต่หม่องใหญ่ก็ได้ ย่างกว้างหลาย ร้านที่ว่าหลายได้หม่องปลูกผัก หลายแต่อยู่โคกดอกนาล่ะคือ ตรงนี้หน่อย เคลียร์แล้วมันใส่ไปละ มันสูงอยู่ นั่นแหละ เอาขาเคลียร์แล้วมันใส่ แล้วแปลงหนึ่งละ แปลงที่สองก็ค่อยโยงไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ